อีกราย ข้าวตังธนวัฒน์นักแสดง GMMTV ติดโควิด รักษาตัวอยู่บ้าน GMMTV ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่ม ข้าวตังธนวัฒน์แจ้งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และแพทย์ผู้รักษาประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว เบื้องต้นทำการแยกกักตัวและรักษาตัวที่บ้าน และเลื่อนงานทั้งหมดออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี โดยทาง GMMTV ได้โพสต์ข้อความแจ้งทาง อินสตาแกรม ว่า GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่า ข้าวตังธนวัฒน์รัตนกิจไพศาล นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษา รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางข้าวตังและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิด ในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวัง เพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของข้าวตังจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี GMMTV ขอขอบคุณทุกกำลังใจ และความห่วงใยจากทุกคน